สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะคุณครูสิริม์แดงเพลงหรือคุณครูลิฟค่ะวันนี้เราก็พบกันเป็นชั่วโมงที่9ค่ะนะักเรียนก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์การเรียนกันก่อนนะคะสมุดคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีอุปกรณ์การเรียนดินสอไม้บรรทัดยางลบค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มบทที่2องอะตอมอารามยามรุ่งอรุณบทนี้ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อ1เขียนโปรแกร,รมอย่างง่ายโดยใช้บัตรคำสั่ง2ตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไขวันนี้คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอ จากทางสสวทมาให้กับนักเรียนดูขอให้นักเรียนตั้งใจดูนะคะเพื่อที่จะนำไปทำแบบฝึกหัดต่อไปค่ะ การเขียนโปรแกรมและการตรวจหาข้อผิดพลาดกันค่ะส่วนเนื้อหาของวันนี้จะเป็นยังไงบ้างน,นั้นตามคุณครูมาเลยค่ะขึ้นรถไฟไปดีกว่าสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทนี้นะคะ 1. เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บัตรคำสั่ง 2. ตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไขการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งเป็นยังไงและเราจะสามารถตรวจสอบหาข้อผิดพลาดได้ยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราลองมาสำรวจดินสอของเรากับเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะไหนนักเรียนลองหยิบดินสอในกระเป๋าของตัวเองออกมาสิคะว่ามีอยู่กี่แท่งจากนั้นนะคะอันไปหาเพื่อนที่อยู่ข้างๆค่ะเอาดินสอของเรา,ากับของเพื่อนรวมกันแล้วช่วยกันนับสิคะว่ามีทั้งหมดกี่แท่งแต่ยังไม่ต้องตอบครูนะคะให้นักเรียนตอบด้วยการปรบมือตามำจำนวนดินสอของเรากับเพื่อนค่ะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะตอนนี้ครูมีดินสออยู่3แท่งและเพื่อนข้างๆครูนะคะมีดินสออยู่2แท่งด้วยกันค่ะวบวกกันแล้วจะได้เป็นจานวนเท่าไหร่คะนักเรียนเอาละคราวนี้ให้นักเรียนลองทำดูบ้างน,นะคะว่าดินสอของนักเรียนรวมกับของเพื่อนแล้วจะได้จำนวนเท่าไหร่แล้วไม่ต้องตอบครูนะคะ ตอบด้วยเสียงปรบมือตามจำนวน,นครั้งของดินสอบของเราค่ะลองเลยค่ะเอได้ข่าวว่าแถวนี้ยกามีดอกอะตอมขายจะขายอยู่ที่สวนไหนนะถามมานานแล้วเนี่ยอ้าวสวัสดีค่ะดิน๊นแดงกลุกมกำลังตามหาซื้อดอกอะตอมค่ะ ได้ยินมาว่าแถวเนี้ยเขามีขายดอกอะตอมด้วยแต่ไม่รู้ว่าสวนไหนนะคะที่เขาเพาะพัน์ดอกอะตอมขายเด็กๆทราบไหมคะอยู่ทางนี้หรอหรือว่าอยู่ทางนี้อ้าวตรงนี้มีบ้านคนอยู่พอดีเลยเดี๋ยวถามเขาก่อนเนาะเขารู้จักหรือเปล่าวสวัสดีค่ะแถวนี้มีคนอยู่ไหมคะก็จะมาถามซื้อดอกอะตอมค่ะนี่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ข้างในด้วยแหละ ครูขอเข้าไปดูก่อนนะคะว่าที่เนี่ยเขาขายดยอกอะตอมกันที่ไหนกันมามาตามมาเ็วมีใครอยู่ไหมคะอ้าวดวอกอะตอมที่ตามหาอยู่ที่นี่นี่เองโถนักเรียนคะดอกอะตอมที่เรากำลังตามหาอยู่อยู่ที่บ้านของป้อกับก้อยนี่เองค่ะซึ่งช่วงเนี้ยคุณพ่อของป้อกับก้อยกำลัง ดอกไม้ชนิดใหม่ชื่อว่าดอกอะตอมคุณพ่อต้องนับจำนวนดอกอะตอมทุกๆเช้าเพื่อที่จะได้ผสมปุ๋ยได้ถูกต้องแต่เจ้าดอกอะตอมเนี่ยจะออกดอกไม่แน่นอนในแต่ละวันนะคะบางวันก็ออกดอกบางวันก็ไม่ออกค่ะป้องกับก้อยน,นะคะขเขาก็เลยช่วยกันวางแผนเขียนโปรแกรมให้อิ่มช่วยคุณพ่อนับดอกอะตอมที่มีอยู่2แปลงนั่นเองค่ะการที่จะเขียนโปรแกรมนะคะให้อิ่มช่วยคุณพ่อนับดอกอะตอม จะต้องใช้บัตรคำสั่งดังต่อไปนี้ค่ะบัตรเดินหน้านะคะบัตรเดินลงบัตรเดินซ้ายบัตรเดินขวาและบัตรนับดอกไม้ค่ะซึ่งบัตรนับดอกไม้นะคะจะนับจํานวนดอกไม้ทั้งหมดในช่องที่อิ่มยืนอยู่และบวกเข้ากับจํานวนดอกไม้ที่มีอยู่เดิมค่ะและนี่ก็คือโปรแกรมที่ป้องกับก้อยได้ช่วยกันออกแบบค่ะะ ลองช่วยกันนับสิคะว่า, <decisions> วาดอ,อกอะตอมในแปลงของคุณพ่อมีทั้งหมดกี่ดอกและโปรแกรมที่โป้กับก้อยช่วยกันเขียนนั้นจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันดีกว่าค่ะว่าอิ่มจะนับจำนวนดอกอะตอมได้ครบตามจํานวนหรือไม่เอาละคะ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นดีกว่านะคะว่าอิ่มจะนับดอกอะตอมได้ครบตามจํานวนหรือไม่เอ้ได้เท่าไหร่นะ้ออ้าวทำไมาอิ่มนับได้แค่สองดอกเท่านั้น มีอะไรผิดพลาดสักอย่างนแน่เลยงั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมที่อิมได้รับกันดีกว่าค่ะเริ่มต้นโปรแกรมนะคะบัตรคำสั่งที่1ค่ะก็คือบัตรคำสั่งเดินขวาดังนั้นอิมก็จะเดินขวา1ครั้งค่ะและเมื่อเดินขวาตามบัตรคำสั่งแล้วนะคะอิมก็เข้ามาอยู่ในแปลงดอกไม้ค่ะบัตรคำสั่งที่2นะคะก็คือบัตรคำสั่งนับดอกไม้ค่ะอิมทำการนับดอกไม้ที่มีอยู่ในแปลง ตอนนี้อิ่มนับดอกไม้ได้เป็นจำนวน2ดอกแล้วนะคะบัตรคําสั่งที่3ก็คือบัตรคําสั่งเดินขวาค่ะอิ่มก็เดินตามบัตรคําสั่งนะคะตอนนี้อิ่มมาอยู่ในแปลงดอกไม้แปลงที่2แล้วค่ะและบัตรคําสั่งที่4ก็คือบัตรคําสั่งเดินซ้ายค่ะอิ่มทางานตามบัตรคําสั่งนะคะนั่นก็คือเดินซ้ายออกมาค่ะอ่าตอนนี้อิ่มเดินกลับมาอยู่ที่ช่องนี้อีกแล้วนะคะ ดอกไม้ยังเป็น2ดอกอยู่เลยค่ะนักเรียนลองช่วยกันคิดสิคะว่าโปรแกรมที่ป้องและก้อยช่วยกันเขียนนั้นมีข้อผิดพลาดในขั้นตอนไหนบ้างนักเรียนสามารถกดปุ่มหยุดแล้วช่วยกันคิดหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมกันก่อนนะคะว่าทำไมอิกถึงไม่นับดอกไม้ในแปลงที่2แล้วจากนั้นกดเพลย์เพื่อที่จะเรียนต่อได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะหาเจอหรือยังคะ สาเหตุที่อิ่มไม่ได้รับดอกไม้ในแปลงที่2นั้นก็เพราะว่าโป้งและก้อยลืมใส่คําสั่งรับดอกไม้หลังบัตรคําสั่งที่3นั่นเองค่ะซึ่งในตอนนี้นะคะถ้าหากว่าเราแทรกบัตรคําสั่งรับดอกไม้หลังบัตรคําสั่งที่3ไปตําแหน่งก็จะเปลี่ยนดังนี้นะคะนะักเรียนหลังจากแก้ไขโปรแกรมแล้วนะคะเรามาให้อิ่มทำงานตามโปรแกรมใหม่ของเรากันค่ะ เริ่มต้นโปรแกรมอิมยังไม่ได้เดินเข้าไปในแปลงดอกไม้นะคะบัตรคำสั่งที่1เดินขวาอิ่มก็จะเดินไปด้านขวาเพื่อเข้าไปในแปลงดอกไม้ค่ะหลังจากนั้นอิ่มทําตามบัตรคําสั่งที่2นั่นก็คือนับดอกไม้อิมนับดอกไม้ได้เป็นจานวน2ดอกด้วยกันค่ะบัตรคําสั่งที่3เดินขวานะคะอิ่มก็เดินขวาเข้าไปในแปลงดอกไม้แปลงถัดไปค่ะและในบัตรคําสั่งที่4นะคะก็คือนับดอกไม้ อิ่มทำการนัดดอกไม้ในแปลงที่2ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด3ดอกด้วยกันรวมกับจำนวนเดิมที่มีอยู่แล้ว2ดอกจะได้เป็นดอกอะตอมกี่ดอกคะนักเรียนใช้แล้วค่ะจะได้จำนวนดอกอะตอมทั้งหมด5ดอกนั่นเองค่ะและบัตรคำสั่งที่5เดินซ้ายนะคะอิ่มก็จะเดินไปด้านซ้ายก็จะกลับมาอยู่ที่แปลงแรกค่ะในบัตรคำสั่งที่6เดินซ้าย อิมก็จะเดินซ้ายออกมาจากแปลงดอกอะตอมค่ะเอ๊ะแล้วถ้ามีจำนวนแปลงดอกไม้เพิ่มขึ้นนะักเรียนคิดว่าป้องและก้อยจะสามารถใช้โปรแกรมเดิมนับจำนวนดอกอะตอมได้หรือไม่คะตอนนี้คุณครูทราบม,มาว่าดอกอะตอมของคุณพ่อขายดีมากๆเลยค่ะคุณพ่อก็เลยเพิ่มแปลงดอกอะตอมขึ้นมาอีกสองแปลงงั้นเรามาช่วยป้องและก้อยปรับปรุงโปรแกรมนับดอกอะตอมกันดีกว่าค่ะ เรียนสามารถที่จะกดปุ่มหยุดเพื่อช่วยโป้งและก้อยปรับปรุงโปรแกรมนับดอกอะตอมและหลังจากนั้นก็กดปุ่มเพล์ได้เลยนะคะโปรแกรมที่ปรับปรุงแล้วก็มีหน้าตาแบบนี้นะคะสงสัยรอบนี้โป้งกับก้อยกลัวอิ่มจะลืมนับดอกไม้แน่เลยค่ะเลยใส่คําสั่งนับดอกไม้ให้อิ่มทุกช่องเลยอิ่มนับเสร็จแล้วได้ดอกอะตอมทั้งหมดหกดอกค่ะแสดงว่าโปรแกรมนี้เขียนถูกแน่แน่แล้วล่ะค่ะว้า น,นี่มีดอกอะตอมเพิ่มขึ้นมาหมนึ่งดอกแล้วค่ะเดี๋ยวพวกเราไปถามอิ่มกันดีกว่านะคะว่าอิ่มนับดอกอะตอมได้ทั้งหมดกี่ดอกจะตรงกันหรือเปล่านะอ้าวเราไม่อิ่มนับได้แต่ดอกวะเนี่ยผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะางนั้นเดี๋ยวเราคงต้องไปช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องของโปรแกรมกันอีกครั้งแล้วล่ะคะ่ะเริ่มต้นโปรแกรมค่ะอิ่มอยู่ด้านนอกแปลงดอกอะตอมนะคะจากนั้น ในบัตรคำสั่งที่1บัตรคำสั่งเดินขวาค่ะอิมก็จะเดินเข้าไปด้านขวาน,นะคะและบัตรคำสั่งที่2นับดอกไม้อิมทำการนับดอกไม้ตามบัตรคำสั่งมีดอกอะตอมอยู่ทั้งหมด2ดอกด้วยกันค่ะจากนั้นนะคะอิมก็เดินเข้าไปด้านขวานนะคะ่ะอิมก็เดินขวาเข้ามานะคะแล้วก็ทำการนับดอกไม้ค่ะนับดอกไม้ได้ทั้งหมด 5ดอกด้วยกันค่ะหลังจากนั้นคำสั่งต่อมานะคะ <c oughs> ก็คือเดินลงค่ะอิ่มก็เดินลงมาแล้วนะคะเดินลงมาแล้วบัตรคำสั่งต่อมาก็คือบัตรคำสั่งนับดอกไม้ค่ะอิ่มทำการนับดอกไม้ตามบัตรคำสั่งได้ดอกอะตอมกี่ดอกแล้วคะนักเรียนใช่แล้วค่ะอิมนับดอกอะตอมได้ทั้งหมด6ดอกด้วยกันค่ะ และบัตรคำสั่งต่อมาคือบัตรคำสั่งเดินซ้ายค่ะอิ่มเดินซ้ายเข้ามาในแปลงดอกไม้ที่อยู่ถัดไปนะคะแล้วอิมก็ทำการนับดอกไม้ค่ะในตอนนี้นะคะอิมนับดอกไม้ได้เป็นจำนวนเจ็ดดอกแล้วค่ะบัตรคำสั่งต่อมานะคะก็ <dling> คือบัตรคำสั่งเดินขวาค่ะอิ่มจะเดินขวาออกมาแล้วนะคะบัตรคำสั่งต่อมาก็คือบัตรคำสั่งนับดอกไม้ค่ะ ซึ่งอิ่มก็จะต้องนับดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่อ้าวตรงนี้อิ่มนับไปแล้วนี่นาะแต่ในบัตรคำสั่งที่10สั่งให้อิ่มนับดอกไม้อีกครั้งหนึ่งถ้าอย่างนั้นเราจะช่วยกันแก้ไขโปรแกรมนี้ยังไงดีคะนักเรียนนักเรียนสามารถที่จะกดปุ่มหยุดเพื่อช่วยบ้องกับก้อยแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมจากนั้นนะคะกดปุ่มเลฟเพื่อเล่นต่อได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ช่วยกันพิจารณาโปรแกรมแล้วนักเรียนแก้ไขโปรแกรมใหม่เสร็จแล้วใช่ไหมคะทำยังไงกันบ้างใช่แล้วคะ่ะวิธีการแก้ไขโปรแกรมของเราสามารถทําได้โดยการกำบัดคําสั่งที่10ออกไปนั่นเองคะ่ะและอิ่มก็จะได้ไม่ต้องนับจํานวนดอกไม้ซ้ําช่องเดิมอีกครั้งคะ่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่าโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมา อาจเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะแต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะเพียงแค่เราค่อยๆตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมทีละักคำสั่งก็จะทำให้เราค้นพบข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้และจากนั้นเราก็สามารถแก้ไขโปรแกรมให้ทำงานได้ถูกต้องสำเร็จตามที่เราต้องการได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะในการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งและการตรวจหาข้อผิดพลาดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้กันค่ะในการเขียนโปรแกรมทุกครั้งเราจะต้องทําการทดสอบเมื่อพบข้อผิดพลาดก็จะต้องทําการแก้ไขโปรแกรมให้ถูกต้องเพื่อทํางานตามเป้าหมายให้สําเร็จและนอกจากนั้นแล้วนะคะในการทดสอบโปรแกรมกับหลายๆสถานการณ์ก็จะทําให้เราตรวจพบข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะสําหรับการเขียนโปรแกรมโดยใช้บ,บัตรคําสั่งและการตรวจหาข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรม ก็มีเพียงเท่านี้นะคะในเรื่องต่อไปนั้นจะมีอะไรสนุกสนุกรอพวกเราอยู่นะักเรียนสามารถติดตามตอน,ต,อนต่อไปได้เลยค่ะในตอนนี้ค,ครูขอไปซื้อดอกอะตอมก่อนนะคะเราจะซื้อกตับบ้านสักช่อสองช่อพ่อค้าพ่อค้า,ข,าขอดอกอะตอมหน่อยค่ะเลือกช่อสวยๆให้เลยนะคะเอาไหมเดี๋ยวเอาไปฝาก หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวีดโอแล้วนะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันในหนังสือค่ะก็นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาค่ะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยบรรทัดที่1น่งค่ะบทที่2องตอมอารามยามรุ่งอรุณบัตรคำสั่งคุณรูก,ก็มีบัตรคำสั่งทั้งหมด5ใบนะคะให้นักเรียนขีด สีเหลี่ยมแล้วก็เขียนตามบัตรคำสั่งอันนี้เลยค่ะเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดูโจทย์กันค่ะนะักเรียนโจทย์ของเรานะคะวาน้องอินตรงนี้นะคะแล้วก็มีแปลงดอกไม้คุณครูขอเป็น2แปลงค่ะนะักเรียนจำได้ไหมคะว่า บัตรคำสั่งเดินเข้าไปเก็บดอกไม้ในแปลงดอกไม้2แปลงเป็นอย่างไรบ้าง,งคุณครูดูแล้วเมื่อกี้นะคะสรุปว่ามีทั้งหมด6บัตรคำสั่งค่ะเดินเข้าไปนะับดอกอะตอมนะคะแล้วก็เดินออกมามีบัตรคำสั่งอะไรบ้างคะให้นักเรียนเขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมว่างๆข้างล่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเป็นชื่อชา้เลขที่ด้วยบรรทัดด้านล่างค่ะตรงนี้นะคะณนรูให้เวลาทำก่อนนะคะข้อที่1ค่ะข้อที่1นึก็จะเป็นอิมเดินไปทางขวาแล้วก็ตอนนี้อิมอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่านับดอกไม้ค่ะนับดอกไม้ตอนนี้ดดาอะตอมของเราน้องอิมก็นับได้สองดอกนั่นเองต่อไปค่ะน้องอิมก็เดินไปทางขวาด้านนี้นะคะตอนนี้อยู่ที่แปลงด้านในแล้วแล้วก็นับดอกไม้ตอนนี้น้องอิมนับได้สามดอกรวมกับแปลงที่หนึ่งสองดอกกลายเป็นห้าดอกค่ะ บัตรคำสั่งต่อไปเดินซ้ายค่ะกลับมาด้านนี้บัตรคำสั่งที่หกค่ะเดินซ้ายกลับมาที่เดิมตรงนี้นะคะเห็นไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะการใช้บัตรคำสั่งในการเขียนโปรแกรมง่ายๆนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ